การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education หรือ IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษาของนางสาวกชพร เนตรทอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านต๊ำพระแล นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านไวยากรณ์เรื่อง Present Perfect Tense ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านต๊ำพระแล โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนหรือ ซี เอ ไอ ด้านความเป็นมาและสภาพปัญหานั้น ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบอย่างมาก ทั้งทางด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะด้านการศึกษา ซึ่งผลกระทบดังกล่าวทำให้การศึกษามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนเดิม ผู้เรียนไม่สามารถเรียนแบบออนไซต์ได้ ต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆ เช่น ออนไลน์ ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ใช่ออนไซต์นั้น อาจส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาของภาษาอังกฤษได้อย่างถ่องแท้ และหากมีการใช้วิธีการสอนในแบบเดิมๆไม่พัฒนานั้น อาจส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้สึกเบื่อหน่าย และมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในวิชาภาษาอังกฤษนั้นลดลง ผู้วิจัยได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ผนวกกับต้องปรับตัวในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จึงได้พัฒนาสื่อ ซี เอ ไอ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนขึ้นมา วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ในการเรียนเรื่อง Present Perfect Tense ก่อนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนหรือ ซี เอ ไอ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ขอบเขตงานวิจัยด้านเนื้อหาผู้วิจัยได้เลือกไวยากรณ์เรื่อง Present Perfect Tense ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้คือ นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนบ้านต๊ำพระแล จำนวน แปด คน ด้านตัวแปร ตัวแปรต้นคือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่อง Present Perfect Tense ตัวแปรตามคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และผลความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หลักการและทฤษฎีในการพัฒนา ผู้วิจัยได้ศึกษาวิธีการสอนไวยากรณ์ การพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การออกแบบแผนจัดการเรียนรู้ และศึกษาเรื่องของความพึงพอใจ การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นั้น ผู้วิจัยได้ใช้สี่เครื่องมือดังนี้ หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ สอง คอมพิวเตอร์ช่วยสอน สาม แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ แบบสอบถามวัดระดับความพึงพอใจ ซึ่งทั้งสี่เครื่องมือนั้น ผู้วิจัยได้นำเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่าน เพื่อหาความเที่ยงหรือค่า ไอ โอ ซี แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาเครื่องมือต่อไป เมื่อนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนทางด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่อง Present Perfect Tense ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างแล้วนั้น ผลวิจัยพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางด้านไวยากรณ์เรื่อง Present Perfect Tense ด้วยบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษหรือ ซี เอ ไอ ของนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนบ้านต๊ำพระแล มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ผลความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนภาพรวมอยู่ในระดับมาก ภาพตัวอย่างการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ทำให้สถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ทำให้ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนอยู่เสมอ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดียิ่งขึ้น มีความพึงพอใจต่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ตัวอย่างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้